พชร มั่นมงคลวันนี้จะมาต่อวงจรเรียงลำดับแบบ Auto ครับ
นี่ก็ปอนปอนว่าไหน
มานี่มานี่
มือหนีกัน
มานี่
เออสี
เราได้กลับเมื่อมั้ย
เออเดี๋ยวเจ็บหมูยิ้มได้เลย เอานะ
เดี๋ยวได้กลับเฮือได้กลับเฮือ
อีกันเลยเนาะมันก็ถอยไปได้เนาะ
นี่ภาพ มาได้กำฮือกับถึงว่าได้กำฮือ
เออดีดีเดี๋ยวจะย้อนลงติ๊กติ๊กไอ้
ก็จะเงยขึ้นนึงครับมันก็เงยขึ้นได้กันนี่
เอานะ
มาหันหน้านี่ไงเหมือนเดิมนี่ไง
เอออากาศถึงถึงได้แบบกูนี่เนาะ
เอาวันนี้
ว่าไม่นะ อันนี้ต้องพูดแล้ว ต่อเรียงลำดับ
แบบแมนนวล
แบบแมนนวลต้องเอามานะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมนพวัฒน์ดูการดีวันนี้จะมาต่อวงจรเรียงลำดับแบบแมนนวลครับผม มันตึงนะ
งานไวงานไว
หน้าจอ
สู่เป็นคนสู่เป็นสองคนเนี่ยฮะต้องถ่ายคลิป
เก่งที่สุดในโลกอะ
แล้วก็ไปสองคนที่แย่งงานข้างกูด้วย
ไม่ก็จะได้ครับ
โอ้ งานนี่
พี่ชัยโอนมากี่บาทนะ
เจ็ดร้อย
ขอพันหนึ่งได้ไหม
พันสามได้ถ้าเบอร์มาก่อนแล้วทั้งหมดพันสามอ่ะ
อ๋อ เจ็ดร้อย
เออทั้งหมดมีพันห้าห้าเบอร์มาก็แล้วแปดร้อย
แล้วของของผมมอนได้กี่บาท
ฮะ
ของมอนได้กี่บาท
ห้าบอกอยู่คนละค่ายกันไหม
ผมถามมาถามมัน
ไม่หู้อย่าง
แล้วแต่งงาน
มันคนละงาน
แล้วคิงได้สตังค์แล้วครับ
ยังจบงานเลย
อืม
งานกวนเหรอออนมอยอ่ะของงานเหรอออนมอ
ของเด็กม้อยอ่ะงานกว้าง
นั่นแหละ
หมอหนึ่งหมอสองหมอสาม
มานี่ขี่มานี่ขี่มานี่ขี่มานี่
หมอสี่หมอห้า แต่งไป
เท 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 มานี่ดู
กี่นาทีแล้วกู
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งสามห้าเพชรสองสามสอง
สองแล้ว
สองแล้วเนี่ย
อะไรเลย
หนึ่งนาทีสี่สาม
หนึ่งสามห้า
โอ้สายเงาแกละ
สองทีเบาเลย อุ้ย ลงลง
สองอ่ะ เนี่ยเครื่องเพชรมาดูห่อนๆบะ
ฮะ
เครื่องโทรศัพท์ยิงหน่อยห่อนๆบะ
เครื่องหน้า
อืม
นั่นเลยกับอะ
ห่อนนี่ว่าห่อนอย่างหู
ทำไมคิงเพิ่มเร็วขึ้นวะ
ห่อนกูหรือห่อน
เป็นนั่นไหม มันเป็น auto หรือ manual จาก manual auto มัน
อันนี้จะ
นี่มันรอห้าวิ
สอง
สองตัวแหละ
อันนี้อันนี้รอห้าวิ อันนี้คือ auto มันจะช่วยไรเหรอ โอเคครับ
คอยอย่างนี้ผม
จะตายจะตายอ่ะ
ดีกูตัวนะเจ้าคอยกูตัวเนาะ เป็นรีเลย์หนึ่งสามสี่
อ่าไปเลย
เป็นสองไปดิได้สามสี่
ทำไมบะ
ผมเอาเดี๋ยว
มีสองมีสี่สวิตช์
ของหาต้องเวเลยเอา
มาลอง เรียงเลยเออ
สองสามสี่ห้า
อืม
สี่สองสามสี่
ของเนี่ยบะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ย
เวลาไปแค่เพียงเนี่ย
ผมหมอนฟดมาคลิปประเภทนะบะ
เฮ้ยเฮียนี่
เมื่อหมอนฟดมาคลิปประเภทนะบะ
อ๋อนะครับ มือมาโคตรมาหาเพศอ่ะ
เออ
รีเลย์ได้สองตัวเออได้สองตัวลูกนะ
มันต้องใจ
เออแม่แต่ประเด็นเนี้ยมึงให้ต้องใจสองคนแล้วประเด็นเนี้ย
สามอะไรหรอ
น้องแค่แล้ว
ดีเลย
ใกล้แล้วเนี่ย
ต้องคอย
ไก่ไก่ไก่อ่ะ
อ๋อไม่ใช่เพิ่มที่ร้อยยี่สิบห้ามันถึงมันเนาะ อ๋อ
พี่มานี่ดู
มีอะไรนี่ต่อ
พี่
ต่อของเพชรเนี่ย
ก็ป่องไม่ต้องต่อหาเราต่อแล้ว
อ้าวต่อหมดเลยว่ะ
หมอนแม่นวล
บอกให้เปลี่ยนง่าย
เปลี่ยนอย่างเป็นล้อที่กูแล้ว
ที่ย่าไหน
ไอ้เหี้ยที่กู
อยากทำอันกับห้าอยากทำอันก่อน
โอ้ยยี่ข้านะ มันเขียนไว้แล้ว
เออห้ามจะเป็นต้องเขียนแล้ว
ขี้ใหญ่ยัง
กูต้องทำไงต่อเนี่ย
ไอ้ขี้ต่ออย่างวงจรอย่าง
แล้วการทำงานเป็นอะไรก็มัน
ไม่
ห้าวิ
กดหนึ่ง
โอ้หมดสิทธิ์อ่ะ
รอห้าวิ
ก็รอแล้ว
บ่เฮ้ยบ่บ่บ่
เครื่องมีไฟแล้ว
เออ
โอ้
สิกันอย่าไปเร็ว
ใจ
บอกให้ยาตะกูเขามือใครสักคนก่อน
โนวี่แหละ
สักคนไปยิง
สักคนให้บาสนนะให้ยาหากวนขนาดละ
ห้ามมาโซนนะ
ยาหากวนขนาดละขิงกวนห้าก็ได้แล้วแต่
อ่า
ห้ามมาโซน
ให้บาสนนะเอาดิ
ยอมโซนยอม
เปลี่ยนเป็นอย่างนี้
เอาเอาวันนี้ฟดไปพุ่นได้ได้ปะ
เอ้สาม คุณได้ ไม่หรอ
เออหายมันรีเลย์สองนี่หาย
ต่อสายไปได้เนี่ยบูดสายมันก็ปะ
มันหารีเลย์สองมันจะอันนี้
ไม่เนาะเออที่ลืมเลยเนาะ
บอกใจที่มอเตอร์หมุนน้ำนี้ห้าแสนมือสามถ้าใส่สายปีกได้
โอ้ดังแตกแต่มันไปว่ะ
ก็ใส่สายกับบูดสายมันไงวัน
แต่ว่าอันนั้นดีลองเปลี่ยนเปลี่ยน
สายมันแบบนี้
มีอย่าง
อ้างก็เพราะห้าชี้ที่เอาแอบ
ไอ้ยัง
ที่สองอันอยู่ห้าสองอันอยู่ ที่เปลี่ยนห้าที่อัน
มันก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องใส่ก็ต้องบูดสามไม่เห็นครับปะ
ไม่ใส่ไม่แหม
ฮัลโหล
โอ้ยเยอะหรอวะเจ๊
อันนี้มันจ้าเนาะ
ได้ได้
เอาต่อกันมาเร็วหน่อย
แต่กันเดียวกันละ
ชิงให้ใครเต้นกันไหม
มาดิเดี๋ยวใคร
อุ้ย
เห็นไหม
อืม
รถแต่ง
อืมมันดัง
เดี๋ยวแม็กสามทำงานวะ
แค่นั้น
ของใครของห้า
คิงเออ
ของกูได้เหรอ
เปิดไฟแล้วกดนี่มาหรอ เปิดไฟแล้วกดมือมันหรอกดไม่หรอ
เอ้าทำไมมันเป็นเรื่องไหน
มันต่อพิษ สลับไปสลับรีเลย์ตรงบนมาได้สลับตัวสีหนึ่งกับสีหนึ่งนะ
เดี๋ยวพาไปสลับไหนตอนที่ นี่
สลับสีหนึ่งหันมาได้
ไหนบะ
บนนั่นแน่แม็กกันแน่สีหนึ่งตรงแม็กกันแน่
อ๋อนี่
สีหนึ่งตรงแม็กกันแน่สลับเส้นนั่นมาได้เออ
ไหนวะ นี่
เออสลับสองเส้นนั่นนะ ไม่ไม่สลับตรงแม็กไอ้สัส
นี่กะ
เออเอาเส้นสีดำมาใส่สีเออ
โอ้ย เติงเฮีย
อืมแล้วทิ้งร้องพอ
เฮียเดี๋ยวก่อน
ร้องพอเออ แล้วก็สักกำ หายแชปโนปะ
อ๋อ ทิ้งคัดเนาะ
นี่เข้าใจเลย มา
เฮ้ยมีคน
เอาละครับถึงขั้นตอนต่อขึ้นกำลังแล้วครับเมื่อกี้เช็คแม็กมา
ใส่ได้ไปเนี่ย เออ
รู้ยะ
แล้วก็
ก็ยิงมาเสียบเอาอีอ่ะ
เฮ้ยติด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 
เอาสาย ดับเบิลยู มาเสียบเอาอีเหมือนกัน
ฮะ
เอาละ
ติดติดติดแล้ว
สาเหตุที่มันแตก
คุณ
มา
ตัวนี้
ต่อ
เอาลายจำนี้ต่อนะ
ตัวนี้เขาแสนหนึ่งแหละ
อ่า
เออ
เอ
ติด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 
้ย
หลายอ่ะ
แม่ง
ให้เดี๋ยวซามพอนี่เลยนะ
เอา
มามามาต่อ
ลายสามมันต้องลายสอง
เอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้สังเกตเลย
ต่อต่อ
ประเด็นอ่ะมันเอาวีใส่แล้ว
กูไม่ได้สังเกตไอ้อะไรเนี่ยตัดจำกันกูไม่ได้สังเกต
วีใส่เลย
เอานะ
เอาบะวันไทยบะวันก็
หนึ่งสอง หนึ่ง
สุกคน
หนึ่งสองสาม
บ่บอก
ต่อจากเมื่อกี้ครับเกิดข้อผิดพลาดไหลครับ
ไหลครับพี่
สวิตช์ที่หนึ่งครับ มอเตอร์หนึ่งเฟสทำงานครับ สวิตช์ที่สองมอเตอร์สามเฟสทำงานครับ กดปิดสวิตช์ที่หนึ่ง
อันนี้ต่อยังไงนี่
กดปิดสวิตช์ที่สองครับ แล้วก็กดสวิตช์ที่หนึ่งไหมครับจากที่สาม
คุณ
กดสวิตช์ที่ห้าเพื่อปิดทั้งหมดครับ
ไอ้แชมป์ อันนี้ต่ออย่างนะ
แปดหนึ่งสี
ขอบคุณครับ
สีเป๊ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไหนก่อนแบบคุณ
อยู่หนึ่ง
หาหวานอ่ะพายเออมันเด็บเด็บเด็บ
แปดสองยูสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เอาไปเพชรไปจะดีปะ
วีกระเสียบเอาดับยูเสียบอีเหรอ
เอาเท่าไหร่หัวเด็กเย็นเลยหาเยี่ยม
เฮ้ย เฮ้ยเพชรอยู่กับด้านหรอปะ
เดี๋ยวก่อน
หากบอีปุ๊บแล้วหาอีเลย
อันนี้จะไหนก็
เออฮีบอลเสียบอีอ๋อมันแบบนี้ได้เลย
จะไหนก็ว่านี่
เพชรอยู่กับด้านปะเพชร
นี่อะไรนี่
เพชรอยากกลับบ้านเลยเพชร
เพชร
นี่ว่ามันเสียบที่แย่กว่าบอล
สีนี่
อี
หาของเลย
ไม่ทันละ
กดอะไรอย่างไปเมื่อกี้
ฮัลโหล
กดถูกอะไรเออ
น้องเลสี่คนสวยไปไหนครับ
มา
น้องเลซี่คนสวยไปไหนครับคืออย่างวะ มันโฟนมาจะเด้
ยู
ใช่มาเอาโทรศัพท์มาเนี่ย
ยู วี
แต่ครับคิดถึงเลสี่คนสวย
ยู
ไปเลยเพื่อน
วี
เหลือ
มารอบแล้วคนเดียวครับ
เดี๋ยวตัดที่ก่อนตัดที่ก่อน
คิดตุดปะ คิดตุดปะห้ารู้มันจะเกิดอะไรยังสัตว์ลายในตัดช่ำกัน
ทำไมของหามัน
เออลายมันจำกัน
เฮ้ยมิเตอร์เหรอ
ลาย เฟซอ่ะ เออ ฮะ เสื้ออะไร
มันมีงานอะไรบ้าง
บะหมี่
โอเคนั่น มีกำลังที่สองคนไหน
เสื้อเยอะจัง
อันนี้นะ
หืม
ก็ตอนเช้ามันหนาว
เรียงลำดับแบบแมนนวลครับผม เดี๋ยวตัดคลิป
เพื่อขายปะโอ้อะ
สรุปที่ยังตังกันอยู่
มาตันละเก็บเลย มีตันอยู่แล้ว
หายแล้ว
จะไปอะไรเนี่ย
ไอ้กุล ทำไมกูเสียบแล้วมันมาเลยอะปกติไหมเนี่ย
กับปกตินี่กะไฟเสียบมันกับม้ากับปะ
ก็กูยังไม่ได้กด
มันเหมือนได้กดแม็กนะ
เฮ้ยกดละกดละขึ้นนี่ละ อ้าว
ถ้าเอานี่ถ้าเอาเลย
ปกติแห่งกับไม้นั่นนะนั่นเป็นยี่สิบ
มันไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นอย่างปกติมันก็
ก็มันต่อโก้
เออก็มันเป็นสายมัน
มึงต้องไปจิ้มกับลายหนึ่งดิแล้วมึงก็กดแม็ก
น้ำแมงชันไหมครับ
เออว่ะเออลืมลืมลืมกูลืมกูขอโทษ
หนึ่ง
โอ้ ปวดหัวปวดหัววะท่อวะ
เออนี่ไงไอ้เหี้ย
ใครให้ทำไมอะที่ไปจิ้มหาตายสามเฟสพุ่งก็สามเฟสพุ่น
อันนี้เป็นนิวตัน อันนี้เป็นนิวตันสามเฟสเช็คแล้ว เออเออสามเฟสเออถูกแล้วถูกแล้ว กูมึนหัวว่ะ
เออโอเค
วัน
พร้อมร้านเนาะ
วันพฤหัสหน้าก็ได้หนุ่มบาห้านเนี่ย
เอาวิ่ง
ซิวิระเบิดนะครับ
เอาครับเริ่มการทำงานมอเตอร์
มูลดอยอ่ะ
กดหนึ่งก่อนใช่ไหมบอกกูด้วยนะกดหนึ่งนะ
จานครับ แล้ว
หนึ่งล้อสะล้อแม็กทำงาน
ให้มันมาตามหลังใช่ไหมครับวันพฤหัสหน้าใช่ไหมครับ
นี่ก็สองก็สามเพื่อยุก็สองก่อน
กดสองก็หยุดการทำงานนะครับ
มอเตอร์เดินเฟสนะ
มอเตอร์หนึ่งเฟสกดสามมอเตอร์สามเฟสหยุดทำงาน
ก็สาม มอเตอร์สามเฟส กดหนึ่ง
กดหนึ่งครับ
รอห้าวิ
รอห้าวิ
รอมอเตอร์สามเฟสทำงาน แล้วก็สวิตช์สี่เพื่อหยุดการทำงานทั้งหมด
กดสวิตช์สี่เพื่อหยุดการทำงานทั้งหมดครับผม
ตันอยู่อ่ะ
ขอบคุณครับ